จื
จู
อุ้ยตุ๊กแกตัวเล็กลงแล้วเก่งมากเลยครับ อ่ะ เราได้ตุ๊กแกตัวเล็กเราช่วยพี่ช้างได้แล้วนะ อ่ะสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ อ่ะวันนี้น้องก้าวอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่วัดคำหงช้าง
ครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูช้างอ่ะน้องก้าวสาธุปู่คำหัวช้างก่อน สาธุครับอ่า
มีงูด้วย
ฮะ
มีงูด้วย
อ๋อมีงูใหญ่ด้วยสาธุสาธุ อ่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูช้างตัวใหญ่ที่วัดคำหัวช้างกันไปเดินไปเลยครับ เดินไปดูช้างข้างหน้าก่อนมาเดินมาครับ อ่าน้องก้าวมา
ช้าง
ไหน นี่เดินไปทางนี้ครับ ก้าวมาทางนี้ครับ
ว้าวช้างตัวใหญ่มาก
ช้างตัวใหญ่มากเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
มีเชือกด้วย
ฮะมีงาเขาเรียกว่างาครับงาช้างครับ อู
มีปาก้ช้างด้วย
พี่ช้างตัวใหญ่
มีปากช้างด้วย
ครับอ่ะเดินมาดูทางนี้
ต้องเห็นดูปากช้าง
มีกี่ตัวเดี๋ยวเราจะนับช้างกันด้วย
มีช้างตัวเล็ก
ฮะมีช้างตัวเล็กด้วยอยู่ที่ อยู่ที่ใต้ท้องช้างอ่ะมาดูทางนี้ครับ อู้ช้างเยอะเลยเดี๋ยวเราจะถ่ายย้อนกลับไปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าความสวยงามจะเป็นยังไงบ้าง อันนั้นก็สาธุก่อนสาธุปู่ก่อน
ช้างอยู่ข้างบนด้วย
ครับ ดูช้างตัวใหญ่มากเลยแล้วก็ไปยืนสิ
เที่ยวช้าง
ช้างตัวใหญ่ไหม ว้าว
ปีนได้
ปีนได้ยังไงอย่าไปปีนพี่ช้างเลยป่ะ เราเดินไปดูช้างตัวอื่นบ้าง อ่ะตามมาครับ
ได้ของช้าง
ไปลอดท้องช้าง ไปมา
นี่จูช้าง
เอ้ยไม่มีจะมีได้ยังไงล่ะ
นี่จูช้าง
ไม่ใช่ อ่ะมาเดินมาอีก
นี่จู
ว้าวนี่ตัวนี้มีตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยลูก น้องก้าวไปดูที่ขาสิขาช้างตัวเท่าน้องก้าวไหม ดูขาช้างสิเท่าน้องก้าวเลย ช้างตัวใหญ่มากเลยไป เดินมาอีกครับนี่พี่ช้างงาขาวมาก มีงาใหญ่เลย ไป มีกี่ตัวนะก็ได้นับหรือยัง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอ้ช้างมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยตุ๊กแก
ฮะ อะไรครับ
ตุ๊กแก
ว้าววิตุ๊กแกทำไมไปกัดช้างตัวเล็กอย่างนั้นล่ะ ว้าว เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยตุ๊กแก ดูสิใหญ่กว่าพี่ช้างอีก
เขายังต่อสู้กับตุ๊กแกอยู่
อ้าว ตุ๊กแกใหญ่เลย น้องก้าวอย่าไปใกล้มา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 เดี๋ยวเราต้องไปช่วยพี่ช้างแล้วใช่ไหม
ใช่
เราจะช่วยพี่ช้างยังไงครับ
ต้องเอาต้องเอาซุปเปอร์ฮีโร่มาต่อสู้กับมัน
ไปเลยไปตามหาซุปเปอร์ฮีโร่กัน เรามาเจออะไรครับ
ก้อนหิน
น้องก้าวลองขุดดูซิมันเป็นก้อนอะไรครับ โอ้ตัวอะไรครับ
ตอนนี้ค่ะไอ้โลกไง
เราจะเอาสองตัวนี้ใช่ไหมไปช่วยตุ๊กแกใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะลองไปช่วยดู
แม่เราต้องใส่กระดาษ
ช่วยตุ๊กแกช่วยช้างกันไปเลย ไม่ใช่ช่วยแบบนั้นครับ มา มายืนตรงนี้ แล้วก็มายืนตรงนี้ อยู่ใกล้ๆ อยู่ห่างจากตุ๊กแกอ่ะปล่อยพลังใส่ตุ๊กแกสิ
ตายแล้ว
ตายหรือยัง อ่ะช่วยอีก
ตายแล้ว
ทำไม ทำไม สู้อีก สู้อีก ตุ๊กแกยังไม่ตาย
ไอ้ยา
จื
ไอ้ตัวเล็กลงแล้วเหรอ
อุ้ย ตุ๊กแกตัวเล็กลงแล้วเก่งมากเลยครับ อ่ะ เราได้ตุ๊กแกตัวเล็กเราช่วยพี่ช้างได้แล้วนะ เราเอาตุ๊กแกไปปล่อยกันดีกว่า อ่ะ
ใช่
ซูเปอร์ฮีโร่เก่งมากเลยที่ช่วยพี่ตุ๊กแกไป ไปปล่อยใส่ต้นไม้นะลูก ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ นี่ ต้นนี้ไหม มา นี่พี่ตุ๊กแกจะมาอยู่ต้นไม้ต้นนี้แล้วนะ ช่วยชีวิตพี่ตุ๊กแก อ่ะ ไปซะพี่ตุ๊กแก
มันมันจะตกตาย
ไม่ตายหรอก ตุ๊กแกช่วยชีวิตแล้วไปซะอ่ะบ๊ายบายพี่ตุ๊กแกหน่อย
บายบาย
ซูเปอร์ฮีโร่เก่งมากเลยที่ช่วยพี่ตุ๊กแก ไปแล้ว
ซุปเปอร์ฮีโร่กลับบ้านแล้ว
ไปเลย อ่าอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องเก้าด้วยนะคะ